เอา เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวใหม่ หมุนตัวใหม่ ถอดมา ถอดตรงๆ ถอดตรงๆ เออ หมุน หมุนตัวใหม่มัน หมุนอันใหม่ หมุนเข้าไป เอามือหมุนไป หมุนลง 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 เหยียบหม่องพี้ อย่าไปเหยียบหม่องหั้น นี่เหยียบหม่องนี้ เหยียบตรงปลายนี่ เออ ลองเบิ่ง พอ พอ ตัวใหม่ ตัวใหม่บัดนี้ น็อตตัวใหม่ หมุนตัวใหม่ หมุนไป หมุนลง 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 หมุนมาพี้ อีกทางหนึ่ง เออ หมุนไป หมุนไปเรื่อย ไปเรื่อย เออ จนมันสุดพุ้นละ จั่งเหยียบ สุดแล้วตีนเหยียบบัดนี้
แล้ว
ตีนเหยียบ เหยียบปลายมัน เหยียบปลายมัน เออ เอาขึ้นมาจับใหม่ จับใหม่
ฮะ
ถอดมาใส่ใหม่ เดี๋ยว บ่แม่นจั่งซี้ คันมันต่ำเบิ่ง ปล่อยก่อน คันมันต่ำบ่ เอาขึ้นมาจั่งซี้ นี่ เหยียบลงบัดนี้ เอา เหยียบปลายมัน เหยียบลงไป เออ โอ้ โอเค โอเค เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนตัว
ฮะ
เปลี่ยนตัวใหม่บัดนี้ หมุนตัวใหม่ หมุนตัวใหม่
เฮ้ย
นั่น ตัวนี้ทันละใส่อยู่นี่ เอา นี่ตัวนี้เราใส่ก่อนนี่ เอาใส่แล้วนี่หว่า หมุนครบยังนี่
เฮ้ย
เอา ยัง เอา เนี่ย พุ่น ล้อพุ่นยังทันครบพุ่น
เฮ้ย
นั่นละ เออ นั่นละ มันยังอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันทันละเข้าลูก
ฮะ
หมุนน็อตเข้าก่อน จั่งเอาบล็อกไปขัน เอามือหมุนใส่ก่อน มือหมุนใส่มันเข้าก่อน ให้มือหมุนบ่เข้าแล้ว จั่งค่อยเอาบล็อกไปขัน นั่นละ หมุนไป เออ หมุนไป ไปเรื่อยๆ เอาบล็อกสวมมานี่
ฮะ
เอาบล็อกสวม นี่เอาบล็อกสวม เออ เอาบล็อกไปสวมแล้วก็หมุน หมุนขึ้นมา เออ นั่นแหละ ไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย มันสุด สุดแล้วก็ตีนเหยียบให้มันแน่น ไปเรื่อย เอา ตีนเหยียบมัน เหยียบปลายมัน เออ นั่นแหละ อีก หย่อมเลย โอเค โอเค ไป ล้อหลังมาเนี่ย